ภาพแรกดูก่อนนะห้ามพูดเลย ถ้าเราพูดปุ๊บทำไมคะฝั่งตรงข้ามจะทำไม จะรู้ทันทีเลยว่าเราจะตอบอะไรใช่ไหมคะเราต้องเก็บไว้เป็นความลับ ภาพแรก เงียบๆก่อนนะดูก่อนเราต้องมีสมาธิในการดู มีสมาธิในการดูก่อนเลย และใครพูดเอ่ยใครพูดเอ่ย กลุ่มที่หนึ่งตอบก่อน กลุ่มที่หนึ่งทางไหนเอ่ย อะไรคะ ช่างประปากลุ่มที่หนึ่งตอบช่างประปานะคะต่อไปกลุ่มที่สอง ช่างอะไรคะ ช่างประปาเหมือนกันเลยเป็นไงคะคำตอบเหมือนกันแต่เดี๋ยวเรามาเฉลยกันซิว่าคำตอบเหมือนกันเนี้ย จะถูกหรือเปล่า เรามาเฉลยคือช่างอะไร ช่างอะไรคะ ช่างประปาเป็นยังไงคะแนน เท่ากันเลยเอาไปก่อนเลยคนละ100คะแนนทั้งสองกลุ่มเลย จำไว้ด้วยนะเราจำคะแนนของเราไว้ด้วยนะต่อไปภาพที่สองแล้วนะ ภาพที่สองแล้วนะหยุดย่าคุณครูบอกว่าไงกติกาของเราเดี๋ยวเริ่มหักเลยเดี๋ยวหักคะแนนเลย เมื่อกี้ให้กลุ่มที่หนึ่งก่อนทีนี้เปลี่ยนเป็นกลุ่มที่สองก่อนเลยกลุ่มที่สองอะไรคะลูก ช่างไฟ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองบอกช่างไฟกลุ่มที่หนึ่งบอกช่างไฟฟ้า อุ้ย ดูสิระหว่างช่างไฟกับช่างไฟฟ้า จะเหมือนกันไหมนะ อะไรเอ่ย ช่างไฟฟ้าเหมือนกันลูกความหมายคล้ายๆกันนะคะได้คะแนนเท่ากันอีกแล้วเอาไปอีกคนละ100คะแนน เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็นเท่าไหร่แล้วคะ200แล้วต่อไป อะไรเอ่ย ช่างอะไรอ้าวเดี๋ยวหักคะแนนกลุ่มที่อะไรหักคะแนนทั้งสองกลุ่มเลย ช่างอะไร กลุ่มที่สอง กลุ่มหนึ่ง ตอบเหมือนกันอีกแล้วสงสัยจะต้องไม่มีผู้ชนะแน่ๆเลยถูกต้องเลย กี่คะแนนแล้วคะแนน300แล้วนะคะข้อละ100คะแนน คุณครูว่าข้อนี้ไม่ได้แน่นอน กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง เอ๋สงสัยคะแนนจะต้องเท่ากันแน่ๆเลย ต่อไป คุณครูว่าอันนี้ต้องมีข้อตัดสินแน่ๆข้อนี้ต้องตัดสินกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองเร็วเร็วเร็ว ฮะ กลุ่มที่สองเราช่างอะไรเร็วต้องสามัคคีกัน กลุ่มที่สองเขาบอกช่างก่อสร้างกลุ่มที่หนึ่ง อะไรคะ ช่างปูนกลุ่มที่หนึ่งบอกช่างปูนนะกลุ่มที่สองบอกช่างก่อสร้างเรามาเฉลย ช่างอะไร ช่างปูนตอนนี้กลุ่มไหนได้คะแนนนำไปแล้ว กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งได้กี่คะแนนแล้ว ฮะ400คะแนนไม่ใช่เหรอเอา500กลุ่มที่สองเท่าไหร่400ต่อไป ดูที่กลุ่มที่สองจะตีตื้นขึ้นมาไหม อ้าวคุณครูยังไม่เรียกกลุ่มเลยกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง เสมอกันอีกแล้วแต่ว่ากลุ่มที่หนึ่งยังนำอยู่และภาพสุดท้าย คือภาพตัดสินแล้วนะภาพตัดสินแล้วนะคะว่าจะเป็นช่างอะไรภาพตัดสิน อ้าว สงสัยต้องหักคะแนนกลุ่มสอง กลุ่มหนึ่ง ช่างอะไรคะ ช่างซ่อมรถเฉลย ช่างซ่อมรถยนต์เป็นอันว่าคะแนนของข้อนี้ก็ทำไมคะเท่ากันแต่ผลสรุปออกมากลุ่มไหนชนะ กลุ่มไหนคะลูกกลุ่มที่หนึ่งชนะ ตบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อยเลยเห็นไหมคะว่านี่ก็คืออะไรคะช่างใช่ไหมลูกช่างแล้วก็มีความหมายของงานช่างเด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูมีใบกิจกรรม มีใบกิจกรรม ดูให้ดี ดูให้ดีเขาบอกว่า บอกว่าให้นักเรียนเห็นภาพใช่ไหมคะเราเล่นเกมอะไรลูกเกมทายภาพช่างกันไปแล้วใช่ไหมคะเขาบอกว่าให้เราวาดภาพช่างที่นักเรียนชอบ นักเรียนชอบช่าง อะไรให้นะคะให้นักเรียนวาดภาพช่างที่นักเรียนชอบพร้อมทั้งอะไร ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็เขียนด้วยนะคะว่าเราวาดช่างอะไร ส่งเลยลูกส่งไปเลยค่ะนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะลูกนะคะวาดหลังจากที่เล่นเกมไปแล้วนะคะ แล้วนะคะเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยเลย นักเรียนวาดพยายามวาดให้เต็มกรอบนะคะคุณครู ให้กรอบของนักเรียนมานักเรียนวาดให้เต็มกรอบเลย มีเราเล่นเกมทายภาพไปกันแล้วใช่ไหมคะ เราเล่นเกมทายภาพไปแล้วช่างมีตั้งเยอะแยะเลย เราชอบช่างอะไรบ้าง เลือกเอาแค่หนึ่งช่างเลย นะคะเลือกแค่ช่างเดียว แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนชื่อ ชั้นแล้วก็เลขที่นะคะให้เรียบร้อยด้วย วาดแล้วตกแต่งให้สวยด้วยนะคะ ช่างมีเยอะแยะเมื่อกี้รูปภาพช่างไม้ ช่างเย็บผ้าช่างปูน ช่างประปาช่างไฟฟ้า มีมากมายเลยให้นักเรียนเลือกช่างที่นักเรียนชอบ นะคะหรือว่าอาจจะ ชอบช่างที่คุณครูไม่ได้นำมาเล่นเกมก็ได้นะคะอาจจะเป็นช่างทำผมใช่ไหมคะลูก ช่างตัดผมช่างแต่งหน้า เร็วนะคะลูก เราชอบช่างอะไรนะคะเราวาดไปแล้วก็ระบายสีให้สวย นะคะ ระบายสีให้สวย ถ้าเด็กๆเขียนใต้ภาพด้วยก็ดีนะคะว่า คือช่างอะไร ก็เขียนใต้ภาพไปด้วยเลย อะไรเอ่ย เมื่อกี้ใครบอกว่าใครเมื่อกี้ใครจอนนี่ที่แบบบอกว่ามีช่างอะไรช่างกล้องวาดพี่ตั้มเลย ใช่ไหมคะพี่ตั้มเป็นแบบไปเลยช่างกล้อง แต่พี่ตั้มบอกว่าถ้าวาดแล้วต้องให้หล่อด้วยนะให้หล่อกว่าตัวจริง นะคะ ถ้านักเรียนยังทำใบงานไม่เสร็จนะคะคุณครูสามารถให้เด็กๆนำกลับไปทำเป็นอะไรคะลูก เป็นการบ้านเพราะว่าเรามีเวลาอีกกี่วันตั้ง2 วันใช่ไหมคะคือเสาร์และอาทิตย์นะคะถ้าเด็กๆยังทำไม่เสร็จนำกลับไปทำเป็นการบ้านเพราะว่าวันนี้ทำไมคะ เวลาใกล้หมดลงแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่เด็กๆก็ได้ทราบถึงอะไรลูกความหมายของงานช่างนะคะความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของงานช่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ในวัน